สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ดิฉันนางสาว Nuchanart Potisorn คุณครูคศ1โรงเรียนบ้านยอดห้วย วันนี้จะพานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ของเรา ไปเรียนเรื่องการอ่านออกเสียงและคัดลายมือ ไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ
หมดตรงทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะแม่ครู
นั่งลงค่ะ นั่งลงนะคะ วันนี้มาพบกับแม่ครูเหมือนเดิมนะคะ ในชั่วโมงวิชาภาษาไทยภาษาไทยนะคะ ไหนใครไปดูห้องภาษาไทยของเราแล้ว ห้องเรียนภาษาไทยหรรษายกมือ เรียนไปเรียนเพิ่มเติมในนั้นได้นะคะแล้วเราสามารถไปทบทวนได้ วันนี้แม่ครูจะมา สอนจากคาบชั่วโมงที่แล้ว เรื่องที่เราจะต้องรู้ก็คือเรื่อง อะไรคะ ก่อนที่เราจะอ่านหนังสือได้เขียนหนังสือได้เรื่องอะไรคะ เรื่องพยัญชนะสระและวรรณยุกต์ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องพยัญชนะสระและวรรณยุกต์พยัญชนะไทยทั้งหมดกี่ตัวนักเรียน
44 ตัว
ไม่ได้ยินกี่ตัวนะคะ
44 ตัว
44 ตัวมีตัวอะไรบ้างนักเรียนอ่านให้แม่ครูฟังสิคะกอไก่ขอ ขอ คอควายคอ คอละคังงองูจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกะ ชอ ชอกระเชยอผู้
หญิง
ดอชะดาตอปะตะ
ทอฐาน
ทอนางมุนโททอผู้เท่านอเนนดอเด็กตอเต่าถอถุงทอทหารทอธงนอหนูบอใบไม้ปอปลาผอพึ่งฝอฝาฟอ ฟอฟันพอสำเภามอม้ายอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนสอสลาสอฤาษีสอเสือหอหีบออ่างฮอนก ตา ตา อันนี้คือพยัญชนะ40กี่ตัว44ตัวอ้าวตัวไหนที่ไม่มีหัว
ตัวกอไก่ค่ะ
ตัวไหนลูก
กอไก่
อ้าวตัวกอ ไก่นะคะกอไก่ไม่มีหัวตัวไหนไม่มีหัวทออะไร ทอทงหมดยัง
หมดแล้ว
หมดแล้วตัวที่ไม่มีหัวคือกอไก่กับทอ ทงนะคะสองตัวนะคะอ้าวถามทดสอบ พยัญชนะตัวที่ 11 ตัวที่ 11 คือตัวอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอก
ซอโซ่ครับซอโซ่ซอโซ่ครับ
ติ๊กตอก ยกมือก่อนเอาติ๊กตอกอ้าวโชคตอบก่อนตัวอะไรลูก
ซอโซ่ครับ
ซอโซ่เอาดูสิจริงหรือเปล่านับสิ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
3 4 5 6 7 8 9 10อ้าวอีกสองคำถามนะพยัญชนะไทย44ตัวตัวไหนคือตัวที่21เอาแล้ว21แล้วเด้
ฟอฟันครับ
ยกมือก่อน
ฟอฟันครับ
สไปตอบว่า
ฟัน
ฟอฟันสไปไปชี้ซิฟอฟัน21จริงหรือเปล่ามีอุปกรณ์ให้ด้วย21เอานับให้เพื่อนฟังด้วย
ฟอฟันไม่มี21
อ้าวสไปนับต่อจาก11สินับ11ตรงนี้แล้วก็12ไปเลยเอาลองนับต่อสิ11แล้ว12นับดังๆซอโซ่11 ลูก
นับเห 1 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21
11 เลยถูกไหม
ผิด
ผิดเอาตัวที่อะไรเร็วเร็วสไปตอบผิด
ต่อเต่าครับ
สไปตอบผิดเอาสไปคิดออกแล้วดิฟมาชี้ดิฟมาดิฟได้ดิฟบอกว่าสไปพลาดเอาไปดิฟตัวไหนชี้เลย ถูกไหมคะ
ผิดครับ
ผิดเอาผิดอีกแล้วมาใครต่อใครต่ออ้าวโชคไป เดี๋ยวไอ้ไหนนะไหนตัวต่อไปให้ได้นะยกให้ทันนะ ต่อเต่าเหรอ
ถูกครับถูกครับ
ถูกไหม
ถูก
ถูกไหมคะ
ถูกครับ
อ้าวเช็คโชคเช็คเลยว่าถูกหรือเปล่านับที่ตั้งแต่ซอโซ่เป็นต้นมานับ
11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21
4 เก่งมากถูกไหมคะเอาปรบมือให้โชคหน่อยเก่งมากเอาโชคมาคืนอุปกรณ์แม่ครูตัวต่อไป พยัญชนะไทยตัวที่27พร้อมแล้วนะ ยกมือ
ปอปลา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 
อ้าว โม ให้โมทดสอบก่อนโมได้ยกได้ก่อนโมไปนับต่อเลยเมื่อกี้เพื่อนนับต่อ21ใช่ไหมไป27ต่อไปนับมาเลย ตัว พอพุ่งถูกไหมคะไม่ถูกอ้าวมาคนต่อไปใครใคร เอาคนอื่นมาเอาไหนบ้างไหนบ้างไหนบ้างเพื่อนก็ยกหลายทีแล้วเอาให้ไหนบ้างไหนบ้างไหนบ้างอะ
ถูกครับ
ปอปลาถูกไหมคะ
ถูกครับ
เราจะใส่เครื่องหมายถูกหรือเครื่องหมายผิด
ถูกครับ
อ้าวใส่เครื่องหมายถูกให้เพื่อนหน่อยติ้งติ้งเก่งมาปรบมือให้นาย นักเรียนสังเกตไหมคะว่าพยัญชนะไทย
ผมนับเอาผมจะนับ
ตัวไหน ที่เราเห็นเป็นตัวแรก
กอไก่ครับ
ตัวอะไรคะ
กอไก่ครับ
กอไก่เอาเขียนบนอากาศให้แม่ครูดูซิกอไก่กันยังไง ตื่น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 
ครับ ตื่นเสร็จแล้วครับ
เอาเขียนมาอีกรอบหนึ่ง
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วครับ
เก่งมากเอานักเรียนลองเขียนขอไข่ให้แม่ดูครูดูสิขอไข่
เสร็จแล้วครับ
มีไหมใครเขียนขอไข่จากหาง มีไหมคะ
แบบนี้ครับ
มีไหมลูก
จูนครับเขียนแบบนี้เหรอครับไม่มี
เขียนขอไข่จากหางมีใครเขียนขอไข่จากหางไหมดูนะ แม่ครูจะเขียน
ครับ
ขอไข่
จากหาง
กอไก่ก่อนกอไก่ ขอไข่ ตัวเล็กไปไหมเนี่ยขอ
ใหญ่
ขวด คอ ควาย มีใครเขียนแบบนี้ไหม จอจาน
ไม่ครับจูนครับจูนครับ
แบบนี้เขียนถูกไหมคะ
ครับจูนครับจูนเขาเขียนครับ
แต่ก่อนล่ะคะตอนนี้เขียนแบบนี้ไหมลูก ไม่เขียนแล้วถ้าแม่ครูเขียนแบบนี้นักเรียนว่าเขียนถูกไหม
ไม่
เขียนถูกไหมลูก
ไม่
ไม่ถูกอ่ะแม่ครูจะทดสอบ ให้เลขที่หนึ่งใครคะ
เอา
ไหมไทยมาเขียนกอไก่ ดูนะว่าไหมไทยจะเขียนกอไก่ถูกหรือเปล่านะเขียนตรงไหนก็ได้เขียนเลยค่ะกอไก่
คนไหน
ตัวใหญ่ๆ โอ้ เขียนถูกไหมถูกไหม
ถูก
ให้คะแนนเท่าไหร่ดีให้คะแนนเท่าไหร่ดี
นี่
เต็ม10เต็ม10
0
ให้เท่าไหร่ดี ให้เท่าไหร่ให้10หรอแต่มันสวยหรือยังนะ
ไม่ครับ
มันสวยแต่มันยังสวยไม่มาก
8
เอาให้8คะแนนเอาโอเคให้8ต่อไปเลขที่2เขียนตัว ขอไข่ เขียนตัวขอไข่สิ ไปเขียนตัวขอไข่เลยลูก ตรงไหนก็ได้เขียนขอไข่เขียนขอไข่ เขียนขอไข่เขียนขอไข่ค่ะ
เขียนในพิมพ์ขวาด
เขียนขอไข่สวยไหมลูก
ไม่
เอ๊ะหัวนี่มันเป็นแปลกๆเอาเขียนมาอีกทีนึงสิเอาเขียนมาอีกทีนึงเอาแม่ครูลบให้ อ้าวขอไข่เขียนเลยค่ะ
อย่างทีม
เราตั้งใจเรียนนะลูกนะเราตั้งใจเรียนนะคะ เราตั้งใจเรียนพร้อมกันขอไข่ค่ะ
ขอขวด
วงกลมหัวสวยอยู่นะแต่มันยังไม่กลมมากไม่เป็นไรเอาให้เท่าไหร่10คะแนนให้เท่าไหร่ดี
ให้9ครับ
เอาให้9ต่อไปเลขที่3ให้เขียนขอขวด นักเรียนสังเกตช่วยแม่ครูนะว่าเพื่อนคนไหนเขียนผิด เพราะชั่วโมงที่แล้วเราเขียนไปแล้วนะพยัญชนะไทยเนี่ยนะเดี๋ยวชั่วโมงนี้เราจะให้คัดลายมือดูว่าจะมีใครเขียนผิดไหมแม่ครูจะสังเกตอ่ะแม่ครูจะสังเกตนะคะ ขอขวด ขอขวดนะคะ
ให้บอก
ขอขวดเป็นยังไงให้เท่าไหร่เต็ม10
เต็ม10ครับ
ให้เท่าไหร่เต็ม10จูน
เต็ม10ครับเต็ม10
ให้เต็ม10โอ้ยเพื่อนให้เต็ม10เลยเอาไปคนต่อไปเลขที่4นี่เอาลองเขียนสิขออะไรนะ คอควายดูนะว่าโชคจะเขียนกลับหัวหรือเปล่าตัวใหญ่ๆเลยลูก ตัวใหญ่ๆเลยครับ เก่งมากโอ้ให้เท่าไหร่
10 เต็ม
ให้เท่าไหร่ดูดีๆดูดีๆ
10 ไม่เห็นแล้วครับผมหกความพอดีแล้วครับ
เอา โชคถอยออกมานิดนึงให้เท่าไหร่ลูก
ให้10
ให้เท่าไหร่เต็ม10 เต็ม10
10 คะแนน เต็ม10ครับ
เอาให้ 10คะแนนโอ้ยเพื่อนให้10คะแนนต่อไปดิฟงองูอ่ะงองู
ครับ
ให้กี่คะแนน
เดียวครับ
ให้กี่คะแนนคะให้เพื่อนดูด้วย
9ครับ
ให้9เอาสวยอยู่นะป่าให้สวยอยู่สวยอยู่ต่อไปเลขที่6อ่ะจูนเขียนตัว จอจานดูซิจอจานเขียนถูกไหม
จอจานจอจาน
เอ๊สังเกตว่าเขาจะขอดหัวถูกไหมต้องดูด้วยนะ
ไม่ครับ
ถูกไหมเนี่ยถูกไหมเนี่ย
ไม่ครับ
เอาจูนลองแก้ไขซิจอจานขอดหัวยังไงนะเอาเขียนตัวใหญ่ๆเลยลูก
จูนอะเอาเฮ็ดอันนี้มาก่อนเราเฮ็ดสิ
ถูกไหมคะ
ไม่ครับมันเป็นเลข9ครับ
เป็นเลข9หัวจอจานจะต้องเขียนวงกลมด้านนี้เอาลองเขียนใหม่สิคะลองเขียนใหม่สิคะเอาไว้ครูลบให้เอาเขียนได้เลยเอาใครจะมาเขียนจอจานให้จูนดู อ่ะโมมาเขียนจอจานให้จูนดูซิ อย่าเคาะโต๊ะนะคะไม่เคาะโต๊ะนะคะนั่งดีๆนั่งดีๆพี่นายนั่งดีๆลูก จอจานนี่เขาขอดหัวยังไงคะ เอาจูนเขียนตามซิจูนเขียนตามซิจูนเขียนสวยอยู่นะแม่ครูว่า เอาตัวนี้ลบอ่ะเขียนเลยค่ะจอจานตัวใหญ่ๆมองหัวมันต้องขอดไปยังไงคะ
โมไปล้างที่เทียนแบบเก่า
อ่ะจูนเขียนเลยลูกเขียนเลย ขอดไปด้านหน้าอย่างนี้ค่ะตื้อขอดไปด้านหน้าอย่างนี้ค่ะขอดไปด้านหน้า จานเอาแบบนี้ถูกไหม
ถูก
เอาให้กี่คะแนนให้กี่คะแนน
ให้5
เอาให้5คะแนนอ่ะต่อไปเอาจูนคืนปากกาให้ครูต่อไปเลขที่7ค่ะ
มี3
หนูเขียนพยัญชนะตัวแม่ครูบอกกันนะให้เขียนตัวตอเต่า
ตอเต่า
ตอเต่าสิคะ
อยากเขียนอีกครับ
เดี๋ยวจะให้เขียนสลับ ตอ เต่าเก่งมากเอาเขียนอีกหนึ่งตัวตัวไหนก็ได้ที่หนูเขียนแล้วหนูชอบใน44ตัวตัวใหญ่ๆเลยให้เพื่อนเห็นด้วย
เขาอันเขาท้าย
โว้ สอเสือเอาให้คะแนนเพื่อนเท่าไหร่เนี่ย เต็ม10
10ครับตัวเต่า10
ตอนแล้วสอเสือล่ะ
ตัวเสือ5
ถ้าได้5 1น้อยไปทำไมถึงให้5ทำไมถึงให้5ถามก่อน
หัวไม่กลมครับ
หัวไม่กลมและที่สำคัญมันเป็นอะไรเนี่ย
มันใหญ่เหมือนตัวเด็กครับ
อ๋อหัวมันเป็นยังไงมันทำไมไม่ต่อมันขาดเหรอลูกหัวมันขาดไม่เป็นไรได้5คะแนนนะสระมีกี่รูปนักเรียน30เท่าไหร่นะ เอาเราเปลี่ยนไปเป็นสระกันดีกว่า สระมีทั้งหมดกี่รูปลูก
32
12 รูป 32 รูปนะคะ มีสระอะสระอาสระอีสระอียาวไปถึงรึรือเลย อ่ะใครรู้จักสระอะ ใครเขียนได้ เขียนบนอากาศให้แม่ครูดูหน่อยสิคะ สระอาสระอาเอาเขียนอีกตัวหนึ่งคือสระอาเอาเขียนสระอา สระอาเก่งมาก ต่อไปเขียนสระอี สระ อีเดี๋ยวจะทดสอบลายมือด้วย ไหนใครลายมือสวยยกมือสิยกมือขวา
ไม่เชื่อตรงไหน
เขาอาจจะสวยก็ได้เอานั่งลงดีๆ รอดิฟนั่งลงอยู่ ถ้าเกิดไปอมอะไรใส่ไปในปาก ถ้าอมเข้าไประวังมันเข้าคอ แล้วมันก็จะหายใจไม่ออก มันก็จะเป็นยังไงคะเกิดอันตราย นั่งดีๆ นั่งดีๆ
กินมุ
ต่อไปเราจะมาฝึกกัน วันนี้แม่ครูใช้นักเรียน คัดลายมือ ใครจะได้คะแนนมากที่สุด วันนี้เราจะได้รู้กัน วันนี้จะมีบทคัดลายมือ จะให้คัดบทที่นักเรียนอ่านได้ แต่ว่าจะดูที่ฝีมือ แล้วแม่ครูจะแอบไปดูด้วยนะ และจะให้เพื่อนไปให้คะแนนด้วย แม่ครูให้คะแนนสไป10แบบนี้ แม่ครูก็ต้องให้เพื่อนไปดูด้วยว่า จะให้คะแนนเท่าไหร่ แบบนี้นะคะ เป็นการแข่งขันใครจะชนะ ใครจะได้คะแนนมากที่สุดเดี๋ยวเราจะมาเจอกันอ่ะลงมือทำได้ค่ะ
ต้องลบอัน
เสร็จกันหรือยังคะ อ้าวเรียบร้อยแล้ว คนเรียบร้อยแล้วนะคะสุดท้ายก่อนจะหมดเวลาวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้คะแนน แม่ครูจะให้คะแนน แม่ครูจะให้เพื่อนให้คะแนน แล้วก็คะแนนตัวเองด้วยนะคะ ก่อนที่จะหมดเวลาวันนี้เดี๋ยวแม่ครูจะให้อ่านพร้อมกัน บทแมวเหมียวนี่แหละเอาพร้อมหรือยังพร้อมหรือยังพร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นอ้าวพร้อมแล้ว แมวเอ๋ยแมวเหมียวหนึ่งรอบนะคะ แมวเอ๋ยแมวเหมียว รูปร่างประ
เรียวเป็นหนักหนา
เอาดังๆหน่อย เหมียวเหมียว
เดียว
ก็มา เคลาแข้งเคลาขาหน้าเอ็น
ดู
รู้จักเอารักเข้าต่อตั้ง ค่ำค่ำซ้ำนั่งระวัง เอ๊ะไม่ค่อยได้ยินเลย ว่ามันกะตันยู พอดูอย่าไว้ใส่ใจเอ่ยอ้าววันนี้หมดเวลาของเราแล้ว เดี๋ยวเราจะไปตรวจแล้วก็ให้คะแนนกันอีกทีนะคะ อ่ะหัวหน้าห้องครับ
แถวต้อง
บอกทำความเคารพได้แล้ว
เอาหมอบตรงหมดทำความเคารพขอ คุณครับแม่ครู Thank you, teacher. See you again tomorrow.
แมวเหมียวรูปร่างประเรียวเป็นหนักหนา ร้องเรียกเหมียวเหมียวเดี๋ยวก็มา คลอแข้งคลอขาน่าเอ็นดู รู้จักเอารักเข้าต่อตั้งค่ำค่ำซ้ำนั่งระวังหนู ควรนับว่ามันกตัญญู พอดูอย่าไว้ใส่ใจเอ่ย
แมวเหมียวรูปร่างประเรียวเป็นหนักหนา ร้องเรียกเหมียวเหมียวเดี๋ยวก็มา เคราแข้งเคราขาน่าเอ็นดู รู้จักเอารักเข้าต่อตั้งค่ำค่ำซ้ำนั่งระวังหนู ควรนับว่ามันกตัญญู พอดูอย่าไว้ใส่ใจเอ่ย
จับดินสอถูกไหมนะ ให้ครูขอดูซิจับดินสอยังไง โอ้จับให้ถูกนะคะ เออถ้าจับก็จะเขียนสวยขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตัวหนังสือก็จะสวย